สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมิวหายไปนานมากๆเลยก็ไม่มีข้อแก้ตัวเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มิวก็กลับมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่คอยให้กำลังใจคอมเมนต์เข้ามาตลอดถามถ่ายว่ามิวหายไปไหนเกิดอะไรขึ้น พี่มิวไม่ทำวิดีโอแล้วเหรอ ก็คือมิวจะบอกว่าในช่วง หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาที่มิวไม่ได้อัปโหลดวิดีโอเลยเนี่ย เพราะว่ามิว ฝึกงานนะคะ แล้วพอเสร็จมิวก็พอฝึกงานเสร็จปุ๊บมิวก็กลับมาเรียนเทอมสุดท้ายก็คือยุ่งมากเลย แล้วตอนนี้มิวก็พร้อมที่จะกลับมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาเลยนะคะ ว่าอยากจะมี request วิดีโออะไรแล้วมิวก็จะทำให้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะวิดีโอวันนี้เนี่ยมิวก็จะมาพูดเกี่ยวกับ eyeshadow สี nude พวก eyeshadow โทน nude ต่างๆ เพราะว่ามิวเห็นกระแส Naked Palette เนี่ยดังมาตลอดถึงถึงจนตอนนี้เนี่ย Urban Decay ก็ได้ผลิต Naked Foundation ออกมาแล้วนะคะ Naked Skin Foundation มิวก็เลยจะมาพูดถึง eyeshadow ที่เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในเมืองไทย ไม่จำเป็นจะต้องไปฝากเพื่อนหิ้วเข้ามาจะเป็น Naked หนึ่ง Naked สอง หรือว่า Naked Basic ที่เป็นตัวอันเล็กๆที่มี หก สีชิ้นเล็กๆนั้นนะคะ ก็มิวจะมาแนะนำเพื่อนๆว่ามี eyeshadow อะไรที่สามารถหาซื้อได้ได้ง่ายๆในเมืองไทย แล้วก็ราคาถูกกว่าที่มีสีเนี่ยคล้ายๆกับ Naked Palette ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปติดตามชมได้เลยค่ะก็จะมาพูดถึง
ก็สำหรับวันนี้นะคะมิวก็จะ
eyeshadow สี nude โทน nude ต่างๆที่เป็นของโปรดของมิวนะคะ เราก็จะมาเริ่มจากอันที่ราคาถูกๆหาซื้อได้ง่ายๆทั่วไปแล้วก็เป็นของโปรดของมิวด้วยค่ะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ มิวก็จะพูดถึงเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็น eyeshadow ของ Facio สี บี อาร์ สอง นะคะ ซึ่ง palette ตัวนี้เนี่ยมิวใช้บ่อยมากเลย และมิวก็ชอบมากๆด้วย สีตรงนี้นะคะจะเป็นวิงวิงที่วันนี้มิวก็ทาเหมือนกันตรงหัวตามนี้นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มเนี่ยมิวชอบมากๆเลยเพื่อจะเอามาเกลี่ยให้ฟุ้งๆตรงช่วงแนวขอบตา ซึ่งเนื้อสีดีมากๆและทุกครั้งที่มิวใช้ palette นี้นะคะ ก็มิวก็ได้รับคำชมจากเพื่อนจากเพื่อนทุกครั้งแล้วเอ้ยวันนี้แต่งตาสวยจังซึ่ง palette ที่มิวใช้คือ palette นี้เองนะคะ ส่วนใหญ่ eyeshadow ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นวิงวิงแต่ว่าเนื้อสีจะค่อนข้างนุ่มละเอียดแล้วว่าเนื้อสีจะไม่เข้มมี pigment เท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้ง่ายมากๆแล้วมิวก็แนะนำมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวต่อไปที่มิวจะพูดถึงนะคะ ซึ่งมิวชอบและมิวพูดมาหลายครั้งมากๆ เพื่อนๆอาจจะเบื่อแล้วก็ได้คือเจ้าตัวนี้เป็นของ Etude House นะคะ สีสีเบอร์หก Golden Brown ค่ะ ก็จะเป็น palette แบบนี้ซึ่งเขาจะมีสีมาให้แล้ว สีสีก็ทาง่ายมากๆ แล้วแป้งที่เขาให้มาก็ใช้ง่ายมากๆ มิวชอบมากๆ ถ้าวันไหนไม่รู้จะแต่งตาอะไรมิวก็จะหยิบ palette นี้ขึ้นมาใช้นะคะ โดยเฉพาะสีน้ำตาลตรงนี้นะคะ จะเนื้อสีค่อนข้างออกไปทาง matte เนื้อสีด้าน ซึ่งเราสามารถเอามาเกลี่ยเป็นกระบอกตาตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ ต่อไปที่มิวจะต้องการพูดถึงเป็นของ Etude House เหมือนกันนะคะ เป็น Single Eyeshadow ซึ่งเป็น Eyeshadow สีแบบเดี่ยวๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่มีชื่อบอกเลยว่าชื่อเป็นรุ่นอะไรแต่ว่าเป็นเบอร์สองนะคะ ซึ่งเนื้อสีตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีออกแซลมอนแซลมอนเนื้อสีออกเป็นโทนสีเนื้อเนื้อด้านไม่มี shimmer ใดๆเลย มิวใช้ทุกวันจริงๆตัวนี้นะคะ มิวจะเอามาเกลี่ยตรงช่วงก่อนเลยกระบอกตาขึ้นไปช่วงนี้ แต่ว่าไม่ถึงโหนกคิ้วโหนกคิ้วเราจะใช้สีเนื้อใช่ไหมคะ แต่ว่าสีแซลมอนเนี่ยมิวจะเอามาทำทาตรงตรงช่วงนี้ค่ะ จะทำให้กระบอกตาเราดูลึก ดูมีมิติลี้ลับมากขึ้นค่ะ ซึ่งมิวใช้ทุกวันจริงๆ แล้วพูดถึง eyeshadow ที่มิวใช้ทุกวันและปลาบปลื้มมากๆ แล้วมิวก็แนะนำให้เพื่อนๆไปซื้อเลยจริงๆ ก็คือเป็น eyeshadow ยี่ห้อ Magic ค่ะ ซึ่ง eyeshadow ยี่ห้อ Magic เนี่ยสะกดว่า M A G I Q U E นะคะ เป็น eyeshadow ของคนไทย สามารถหาซื้อได้ที่ Platinum ไม่แน่ใจว่าอยู่ชั้นไหน แต่ว่าไปถามที่ประชาสัมพันธ์ได้ว่าเครื่องสำอางยี่ห้อ Magic อยู่ชั้นไหนนะคะ เป็นของคนไทยแล้วคือดีมากๆ คือเพื่อนจะสังเกตเห็นว่ามิวใช้จนแบบว่าไปถึง ไปถึงตัวข้างล่างแล้วค่ะ ใช้จนติดก้นแล้ว เพราะมิวใช้ทุกวันจริงๆ อันนี้คือมิวจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไรนะคะ แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลด้านแล้วคือที่มิวซื้อมาเนี่ยเพราะมิวเห็นว่าสีมันเหมือนสีของแม็กเลยอะค่ะ แล้วเป็นสีด้านแล้วนี้จะเป็นสีน้ำตาลที่อ่อนกว่า และอันนี้น้ำตาลเข้มกว่า ตัวสีน้ำตาลอ่อนกว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่ามิวใช้เยอะจริงๆมิวใช้วันนี้มิวก็ใช้นะคะ มิวใช้สีนี้ตรงกระบอกตาคือมิวทาสีเอ่อบนเปลือกตานี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วมิวก็ทาเนี้ยตรงกระบอกตาเสร็จปุ๊บ มิวทาแบบเป็นครึ่งวงกลมเนี่ยนะคะ จึ๊ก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 แล้วพอเสร็จสีเข้มเนี่ยมิวก็เอามา blend ตรงหางตาทีเพื่อให้ตาเราดูมีมิติมากขึ้น ซึ่งสำหรับการแต่งตาแบบ basic แบบ nude nude ทุกๆวันเนี่ย eyeshadow เนื้อสีน้ำตาลที่ที่สีเข้มกว่าผิวหนึ่งเฉดแล้วก็เข้มกว่าผิวสองเฉดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆมิวก็เลยจะแนะนำให้เพื่อนๆมี eyeshadow แบบนี้เก็บไว้นะคะ สามารถที่จะใช้แต่งลุคไหนก็ได้ แล้วก็เอามา blend กระบอกตาให้กระบอกตาเราเนี่ยดูลึกมากขึ้นค่ะ ซึ่งยี่ห้อเมจิกเนี่ยอันละห้าสิบบาทเท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อแบบเป็นแบบว่าที่มันเป็นช่องมียี่สิบอันอะไรเงี้ยจะตกแบบเหลืออันละไม่กี่บาทคือทั้งตลับนั้นมันสี่ห้าร้อยแล้วรวมออกมาก็ไม่ถึงอันละห้าสิบถ้าซื้อเป็นอันอันละห้าสิบจะแพงกว่าแต่ใช้ดีมากๆแล้วมิวก็เคยแต่งแล้วก็ไปเล่นน้ำไม่หลุดคือทนติดทนติดผิวกันน้ำมากๆคือมิวชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปซึ่งก็หาซื้อต้องหาซื้อมิวไม่แน่ใจว่ายี่ห้อ เอ็กซ์ เนี่ยมีขายที่เคาน์เตอร์หรือยังแต่ว่าสามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อเป็นรุ่นเป็นสี Champagne and Caviar นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมิวเห็นคนใน YouTube หลายคนมากพวก beauty guru ต่างๆ มาพูดว่าเทียบเท่าได้กับ Naked Palette เลยจริงๆ เพื่อนจะเห็นว่ามันมีโทนสี ธรรมชาติเยอะแยะมากมาย แล้วมิวก็ใช้มันนานมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆติดตามชมมิวมาตั้งแต่วิดีโอแรกๆเนี่ย จะเห็นได้เลยว่ามิวใช้ eyeshadow อันเนี้ยแต่งเยอะมาก แต่พอมิวได้มาใช้เจ้าตัว Magic สองอันนี้นะคะ มิวก็แบบไม่ค่อยได้ใช้อันนี้เท่าไหร่ แต่อันนี้ก็จะเนื้อค่อนข้าง ก็ถือว่าโอเคสำหรับราคา แต่ว่าเนื้อจะค่อนข้างเป็นทางไปเป็นฝุ่นนิดนึง คือต้องใช้แล้วก็ต้องเคาะแปรงนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะค่อนข้างเนื้อมันจะเป็นฝุ่นเป็นชอล์กเหมือนเนื้อ chalky ที่เขาเรียกกันนะคะ แต่ว่าแต่งได้ทุกวันจริงๆสำหรับมือใหม่หัดแต่งไม่ควรที่ไม่ที่ไม่คิดว่าที่คิดว่าไม่อยากจะไปลงทุนแบบเป็นพันกว่าบาทสำหรับ Naked เนี่ย ก็ลองแนะนำตัวนี้ได้นะคะ เป็น เอ็กซ์ Eyeshadow รุ่น The Runway Collection สี Champagne and Caviar นะคะ แล้วอันต่อไปที่มิวจะพูดถึงก็คือ Wet and Wild ซึ่งใครที่อยู่อเมริกาเนี่ย อยู่เมืองนอกเนี่ย เจ้า Wet and Wild เนี่ยราคาถูกมาก แล้วก็จะมีออกรุ่นใหม่ๆมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็แต่ว่าตอนนี้มันก็มีเข้ามา pre-order นะคะ ซึ่งสีอันนี้ สี Vanity นะคะ Vanity V A N I T Y เป็นสีที่มิวใช้บ่อยมาก เพราะว่า สาม สีตรงเนี้ยนะคะ สาม สีเนี้ยจะเป็นเนื้อ matte หมดเลย แล้วสีขาวเนี่ยมิวก็จะใช้ทาใต้โหนกคิ้วตรงนี้ สีเนื้ออันนี้ตรงกลางก็จะเป็นสีที่เข้มกว่าผิว ก็จะเหมือนเจ้าตัว Magic จะคล้ายๆโทนเดียวกันนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มก็มาเอาไว้เขียนขอบตาให้ฟุ้งๆ ดู smoky smoky หรือว่าไว้เขียนไว้เกลี่ยตรงหางตาช่วงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้มิวก็แนะนำมากๆเป็นแบบเนื้อของ Wet and Wild ใช้ดีมากๆจริงๆค่ะ แล้วโดยเฉพาะตลับนี้ Vanity นะคะ มิวชอบแล้วก็ love มากๆเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกหรือว่าสามารถหาซื้อได้ราคาไม่แพงมากเนี่ย มิวแนะนำจริงๆ เพราะว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ พูดถึงครีม eyeshadow บ้างดีกว่า ซึ่งวันนี้มิวก็ใช้นะคะ ก็คือเจ้า Color Tattoo ของ Maybelline ซึ่งตอนนี้มีขายในเมืองไทยแล้วที่ร้านวัตสันนะคะ วันนี้มิวใช้สี Bad to the Bronze ทาทั่วเปลือกตาตรงนี้นะคะ ซึ่งสีจะเป็นอย่างนี้ มิวใช้จนแบบบุ๋มไปลึกมากแล้วจริงๆ ใช้ดีมากแล้วก็ติดทนจริงๆค่ะ คือสีที่มิวมีสองสีนี้คือสี Bad to the Bronze กับสี Tough as Taupe นะคะ ซึ่งสี Tough as Taupe เนี่ยก็จะเป็นสีที่สวยเหมือนกัน เป็นสีเนื้อด้าน เปิดไม่ออกแน่นมาก ก็คือเป็นสีเนื้อด้านออกเทาๆ อมม่วง อมน้ำตาล คือสี Taupe เนี่ยจะเป็นสีที่ ทาแล้วสวยเหมาะกับตาสีน้ำตาลมาก คือมันบอกไม่ถูกว่ามันม่วงมันเทา มันน้ำตาล แต่ว่าทาไปแล้วสวยมาก แต่สีที่มิวชื่นชอบแล้วก็ดังมากๆเลยเนี่ยก็คือสี Bad to the Bronze ทาได้ทุกวันจริงๆ วันนี้มิวก็ทานะคะ ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็ต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่อยากคิดว่าไอตัวเจ้า Color Tattoo เนี่ยมันราคาก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ประมาณ สามร้อย กว่าบาทเนี่ย สีที่สีอันเนี้ย Bad to the Bronze นะคะ มิวมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็กซ์ Jumbo Eye Pencil สี French Fry นะคะ สีจะคล้ายกับเจ้า Bad to the Bronze มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะ อันนี้ Maybelline Back to the Bronze อันนี้ เอ็กซ์ French Fry นะคะ ก็คือ สีค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าของเจ้าตัวเอ่อ เอ็กซ์ Jumbo Pencil เนี่ย มันจะตกร่องต้องทาจำนวนที่น้อยแล้วก็บางมากจริง แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไม เอ็กซ์ Jumbo Eye Pencil ของมิวถึงอยู่ในตลับนะคะ คือที่จริง เอ็กซ์ Jumbo Eye Pencil เนี่ยจะมาเป็นแท่งแบบนี้ อันนี้สีขาวสี Milk นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมิวเอามาละลายละลายแล้วก็ใส่ตลับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ว่าจะทำจากแท่งให้ใส่ตลับ เอามาละลายยังไงก็สามารถไปหาดูได้ใน YouTube นะคะทำไม่ยากเลย มิวก็มาละลายใส่ตลับนี้เพราะมิวคิดว่ามันใช้ได้ง่ายกว่า แล้วเวลาเราเอานิ้วเกลี่ยผลิตภัณฑ์ขึ้นมา มันก็จะเหมือนจะแบบ warm ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาทำให้เราทาน้อยกว่าที่จะเอาแท่งดินสอเนี่ยเกลี่ยไปเลยนะคะ มิวก็เลยเอามา โอเคค่ะและนั่นก็เป็น
ใส่ตลับแบบนี้
eyeshadow โทนสี nude ที่มิวโปรดปรานมาก แล้วมิวก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆที่อยากจะใช้ eyeshadow โทนสี nude แต่ว่าไม่อยากจะไปลงทุนซื้อพวก eyeshadow ราคาแพงๆ อย่าง Naked Palette นะคะ มิวก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถ ไปหาซื้อ eyeshadow ราคาถูกที่สามารถมีสีคล้ายๆเอ่อ Naked Palette เพราะว่าตัวมิวเองเนี่ยมิวก็ชอบใช้มากแล้วมิวก็เลยเอามาแชร์กับเพื่อนๆ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าพี่มิวมี Naked Palette ไหมเอามา Review ให้ดูหน่อยมิวก็จะบอกเลยนะคะว่ามิวไม่มีสีพวกโทนนูดต่างๆมิวรู้สึกมิวมีเยอะมากแล้วมิวก็ไม่อยากจะไปซื้อมาเพิ่มอีก ถ้าเกิดอยากได้ก็จะเป็นสีที่แบบสวยๆวิงวิงสีเงินสีทองสีน้ำเงินสีเขียวอะไรที่มิวยังไม่มีนะคะ แต่ถ้าเกิดโทนสีนูดเนี่ยมิวพอแล้วมิวไม่เอาแล้วมีเยอะจริงๆ แล้วเวลาไปซื้อที่ไรก็จะอยากได้แต่โทนสีน้ำตาลสีนูดเพราะเหมือนมันแต่งง่ายจริงๆ แต่ก็ต้องบอกตัวเองว่ามีเยอะแล้วไม่ต้องเอาแล้วเอาสีที่มัน colorful สวยๆกว่านี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปนำวิดีโอนี้ความรู้ที่มิวบอกใช้ที่มาแชร์เพื่อนๆในวันนี้ไปใช้ได้นะคะ แล้วก็เอ่อ มิวหายไปนานมากเลยเพื่อนๆก็ มี request อะไรก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดสมัครรับข้อมูลกับช่อง YouTube ของมิวแล้วก็สามารถไปไลค์แฟนเพจของมิวได้ที่มิวมิวมาร์ชเมลโล่ทาง Facebook นะคะ ซึ่งมิวก็เพิ่งตั้งแฟนเพจได้ไม่นานก่อนที่จะหายไปเลยนะคะ ก็กลับมาแล้วสัญญาว่าจะทำมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆต่อไปนะคะ แล้วก็ เอ่อในอนาคตอันใกล้เนี้ยมิวมีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลย แต่มิวจะขออิฟไว้ก่อนยังไม่บอกเพื่อนนะคะ เอาไว้ให้เป็นเซอร์ไพรส์มิวคิดว่าเพื่อนๆจะต้องชอบแน่ๆ <coughs> เสียงหายแล้วค่ะพูดนานมิวคิดว่าเพื่อนๆจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ มิวก็จะไปก่อนแล้วก็ลืมบอกไปค่ะวันนี้มิวเพิ่งไปตัดผมมาเลยนะคะ คือตอนแรกเนี่ยผมมิวยาวยาวประมาณเนี้ย คือมิวตัดออกไปประมาณเนี้ยค่ะสามสี่ห้านิ้วได้มั้งเพราะว่าผมมันยาวมากแล้วมิวก็รู้สึกว่าแบบ มันเริ่มเสียแล้วมิวก็เลยตัดปะก็ก็บอกช่างว่าตัดออกไปเยอะๆเลยพี่แล้วก็ตัดออกมาสั้นจริงๆแล้วก็รู้สึก เบามากแล้วก็รู้สึกผมกลับมาดูมีชีวิตชีวามากอีกบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากไว้ผมยาวๆแล้วไม่ชอบตัดนะมิวก็เป็นเหมือนกันแต่พอตัดทั้งทีก็รู้สึกว่าผมยาวมันร่วงเยอะมันเสียมากก็เลยโอเคตัดให้มันสั้นไปเลยเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงมันสั้นไปหรือเปล่าคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะมิวต้องลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะที่เพื่อนๆคอยติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจมิวมาตลอดสัญญาว่าจะไม่หายไปนานขนาดนี้อีกแล้วจริงๆค่ะเพราะตอนนี้เรียนจบแล้วเย้ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็เจอกันใหม่พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย